สวัสดีค่ะ เอ ซี กีตาร์นะคะ วันนี้กีตาร์จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทค่ะ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะว่าบางทีเราเข้าร้านเนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบหรือบางท่านเคยโดนก็คือสองร้อยเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาเปลี่ยนเองอย่างนี้ก็คือถ่านก้อนละประมาณสี่สิบกว่าบาทห้าสิบบาทประมาณนั้นค่ะ หรืออาจจะถูกกว่านั้นด้วยนะคะ ก็ กุญแจรุ่นนี้นะคะจะเป็นกุญแจของรุ่น Suzuki Swift หรือไม่ก็ Ciaz นะคะ จะใช้แบบเดียวกันที่เป็นตัวท็อปนะ ตัวท็อปจะหน้าตาแบบนี้ เบอร์ถ่านจะใช้เบอร์ สองศูนย์สองสาม นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวรองท็อปที่เป็นหน้าตากุญแจแบบนี้นะคะ อันนี้จะใช้เบอร์ สองศูนย์หนึ่งหก ถามว่าต่างกันยังไงก็คือเลข สองตัวแรกเนี่ยจะเป็นขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ส่วนสองตัวท้ายจะเป็นความหนานะคะ เพราะฉะนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากัน แต่ว่าความหนาของถ่านทั้งสองรุ่นนี้จะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นซื้อให้ตรงเบอร์นะคะ วิธีการเปลี่ยนค่ะ ก็สำหรับกุญแจรุ่นนี้เขาจะมีสลักล็อกอยู่ด้านหลัง ให้เราเลื่อนเพื่อปลดล็อกแล้วก็นำลูกกุญแจนี้ออกมานะคะ พอนำออกมาเสร็จปุ๊บจะมีช่องที่อยู่ตรงนี้ให้เราหาอุปกรณ์ เพื่อที่จะมา งัดเขาออก โอเค ออกมาเสร็จก็จะหน้าตาแบบนี้ เอาถ่านเก่าออกมา แล้วก็ เอาถ่านก้อนใหม่ใส่เข้าไปค่ะ เรียบร้อย ปิดฝา ใส่ลูกกุญแจกลับเข้าไป แค่นี้เองค่ะ เรียบร้อยแล้ว ประหยัดงบได้เยอะเลย ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ กดติดตาม YouTube ให้กีตาร์ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ